กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวผลปีศาจผลตื่นนะครับ นั่นก็คือผล gravity ตื่นนะครับ หรือผล gravity Aura นั่นเองนะครับ
Wow.
โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูดีกว่าว่าผล gravity สีอะไรครับ นี่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวครามนะครับ ชอบครับ ชอบสีแบบนี้ครับ สวยมาก ข้างนอกก็เป็นสีฟ้าแบบสีฟ้าแบบสีฟ้าอ่อนๆนะครับ น่าจะเข้มหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันนะครับไปะครับทุกคน เราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ skill ทั้งหมดมีประมาณหก skill นะครับ ผลปีศาจผลนี้นะครับ ผล gravity ตื่นนะครับ ผล gravity Aura นั่นเองครับ เนื่องจากเคยรีวิวผลธรรมดาแล้วขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ skill ที่หนึ่งค่าบินมันจะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ สีเขียวคราม สวยนะเนี่ยสวยไหมครับท่านผู้ชม ผมว่าสวยนะ เป็นการบินนะครับ โอ้สวย ลงจอดก็เป็นแบบนี้ ลอง skill ที่สองนะครับ นี่ skill ที่สองชาร์จพลังนะครับ เป็นการผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะครับ ไกลๆตัวเรานะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ผลักนะเนี่ยชาร์จพลัง สวยนะ ถ้าผลักล่ะ ผลักออกไป โอ้โห ตกน้ำเลยทีเดียว มาดู skill ที่สามนะครับ เป็นการชาร์จแรง เอาไม่ใช่สิ เป็นการปล่อยเศษก้อนหินไปนะครับ เศษหินเศษดินอะไรก็ว่าไป ค่าเคลือบฮาคิก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สวยนะ สวย สวย ชอบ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  skill ที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการชาร์จแรงกดอากาศอะไรสักอย่างแรงโน้มถ่วงของโลกก็ว่าไปนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นการกดผู้ต่อสู้ลงพื้นนะครับ ไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็สีสวยนะครับ ไปดูอีก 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 สวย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  ดูชัดๆ ดูชัดๆ สีเขียว อู้ ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่ห้าก็จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะครับ อุกกาบาตหลายๆลูกลงมานะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห นี่อันนี้วงสีฟ้ามันก็จะเป็นสีฟ้าครับ สวยนะ ชอบชอบ บักสลับเอาใหม่ใหม่ นี่นะครับ เมื่อกี้ยังไม่เห็นเต็มๆนะ ถ้าชาร์จเต็มๆล่ะ จะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยเลย อู้ ซูมให้ดู โว้ สวย หมายถึงซูมออกนะครับ แล้วก็ซูมเข้าเหมือนเดิม พอ skill ที่หก โอ้ยไม่ใช่ พอ skill ที่หก พอกดเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ บึ้ม เป็นสีฟ้า โอ้ จอฟ้าเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ชาร์จให้เต็มสิ เราลองชาร์จให้เต็มนะครับ skill ที่หกนะครับ นี่ ลองดูครับ ปล่อยตรงนั้น เดี๋ยวก็หล่นลงมา อุกกาบาตลูกเริ่มเทิม บึ้ม สีฟ้าครับ เห็นไหม ช่วยอยู่นะ ผมชอบเลย โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บายครับ ไปกันแล้วครับ บายครับผม บายครับ